เมื่ออุทกภัยถึงตัวสิ่งที่ชาวบ้านห่วงนอกเหนือจากชีวิตก็คือทรัพย์สินมีค่าภายในบ้านที่ต้องอพยพหนีน้ำให้ทันโดยเฉพาะรถยนต์สมบัติก้อนโตมูลค่าหลายแสนหากจมน้ำไปอีกคันถึงคราวเดือดร้อนเพราะมีค่าซ่อมแซมตามมาอย่างต่ำหลายหมื่นบาทยิ่งแย่หนักหากเคลมค่าเสียหายจากประกันไม่ได้
วุดวิดฮะออกมาน้ำท่วมนี่แล้วอ่ะขับออกมาตอนกลางวันนะ น้ำมันมาเร็วมาก
ถ้าเกิดว่าออกมาไม่ทันแล้วเรามีประกันชั้นสองซึ่งเขาไม่ครอบคลุมเป็นไง
ก็ไม่ครอบคลุมก็เสียสิอืม
คิดว่าจะเดือดร้อนไหมอย่างนั้น
เดือดร้อน <laughs> นะ เดือดร้อนแน่ละไอ้หนู
รถที่ถูกน้ำท่วมนะคะมีสภาพจมอยู่ในน้ำกว่าครึ่งคันอย่างที่เห็นด้านหลังของดิฉันนี้นะคะหากว่าเจ้าของรถนั้นทำประกันชั้นหนึ่งไว้ก็จะสามารถที่จะเคลมค่าสินไหมทดแทนได้เต็มจำนวนทุนประกันหากว่ามีการตรวจสอบพบว่าเสียหายเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากเจ้าของทำประกันชั้นสามไว้แน่นอนว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเองทั้งหมดค่ะ
สมาคมประกันวินาศภัยระบุเจ้าของรถต้องซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งเท่านั้นจึงจะได้รับความคุ้มครองความเสียหายทุกประเภททั้งกรณีอุบัติเหตุโจรกรรมอัคคีภัยรวมถึงภัยน้ำท่วมแม้ในกรมธรรม์ของหลายบริษัทจะไม่ระบุชัดถึงภัยธรรมชาติแต่เมื่อมีความเสียหายเกิดกับตัวรถตรงตามเงื่อนไขบริษัทประกันพร้อมรับผิดชอบ
ถ้าอย่างตัวรถยนต์เนี่ยก็ต้องซื้อประกันประเภทหนึ่งนะครับที่จะคุ้มครองทั้งตัวรถประกันสำหรับความเสียหายทุกประเภทนะครับแล้วก็คุ้มครองถึงบุคคลภายนอกด้วยซึ่งตอนนี้เท่าที่สมาคมตรวจสอบดูทุกบริษัทก็พร้อมอยู่แล้วหลายหลายบริษัทผมว่าปัจจุบันก็ลงพื้นที่แล้วรถ รถส่วนใหญ่ที่น้ำแห้งนี้ก็ถูกยกเข้าอู่แล้วนะครับเพื่อประเมินราคาความเสียหาย
ตัวแทนบริษัทวิริยะประกันภัยบอกว่าเฉพาะจังหวัดนครราชสีมามีรถเคลมน้ำท่วมกว่าสองร้อยคันหลายคันต้องซื้อคืนจ่ายเต็มทุนประกันเพราะเสียหายมากซ่อมก็ไม่คุ้มสภาพไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่เกียร์ออโต้ที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
นโยบายตอนนี้นะฮะที่ประชุมกันแล้วเนี่ยเราดูแลเกือบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ทั้งซ่อมศูนย์ทั้งซ่อมอู่ฮะ บริษัทมองว่าเป็นการช่วยเหลือฮะ ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือลูกค้าเราก็เดือดร้อนพออยู่แล้วฮะ
นี่มันภัยธรรมชาติแล้วแบบเอ๊ะเขาประกันรับรับด้วยเหรออุ้ยดีอุ้ยแบบโอเคเลย โล่งเยอะแต่ว่าเดี๋ยวรอรอดูยอดซ่อมตอนท้ายนี่ดูดูก่อนเพราะว่าเอาเข้าห้าง
เจ้าของรถประกันชั้นหนึ่งพอนิ่งนอนใจได้แต่ส่วนใหญ่พบชาวบ้านมักทำประกันชั้นสามเพราะสู้ราคาชั้นหนึ่งไม่ไหววอนให้ช่วยลดค่าอะไหล่หากต้องซ่อมแซมรถที่ถูกน้ำท่วม
คือภัยน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นะนะ รถแบบพิเศษเลยอ่ะ